จะดีแค่ไหนคะถ้าเราสามารถรู้ได้ว่าลูกของเราเนี่ยมีพรสวรรค์สุขภาพแล้วก็อุปนิสัยยังไงตั้งแต่1เดือน สามารถรู้ได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงเราทำที่บ้านนี่แหละ แล้วเขาก็ส่งผลมาที่บ้านเลย ซึ่งมันง่ายดายมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้เลยค่ะ นี่ GeneusDNA ค่ะ นี่ค่ะ GeneusDNA นวัตกรรมตรวจยีนพรสวรรค์และสุขภาพจาก DNA ตัวนี้นะคะ รายงานผลมากกว่า 300 รายการเลยค่ะ ยีนที่ตรวจนะคะ เป็นยีนที่กำหนดการทำงานของสมองและร่างกายโดยตรงค่ะ โดยตัวนี้นะคะได้มาตรฐานของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ชุดตรวจนี้นำเข้าจากแคนาดาค่ะ ซึ่งนิวนะคะได้ทำการตรวจของตัวเองแล้ว แล้วก็ของไทก้าแล้วก็มีของพี่เพชรจ้าด้วยนะคะ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะได้มาฟังผลกันค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ แค่เอาถูกระพุ้งแก้มแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอามาเขย่าเขย่าเขย่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ถุงที่เขาเตรียมมาให้ค่ะ แล้วก็ใส่กล่อง แล้วก็ส่งกลับได้เลยค่ะ ซึ่งกล่องนี้เขาก็มีมาให้อยู่ในแพ็กเกจเลย ก่อนที่เราจะไปฟังผลจากคุณหมอนะคะ เราก็สามารถดูผลของเราได้เองในแอปค่ะ นี่ดูได้เลยว่าเรามีความชำนาญทางด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายโหมดเลยค่ะ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องอาหารเสริม เรื่องยาวิตามินนะคะ
ก่อนที่เราจะไปฟังผลคุณหมอนะ พี่ว่าไทก้ามีพรสวรรค์อะไร
ไทก้าเหรอ มาธิชอบต่อจิ๊กซอว์ผมจำต้องดีแน่ เพราะว่าจำอเวนเจอร์ได้ทุกตัว
เออ ก็จริง
รถด้วยจำได้ทุกยี่ห้อ
ตั้งแต่เล็กแล้วเนาะ
ใช่ กี่คอยอยู่
และอย่างนิวพรสวรรค์อะไรเดียว
ก็จะเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดแบบตามวิทยาศาสตร์เลยนะ
อืม
มีความจำดี
อืม
จะจำเรื่องไม่ดีในอดีตได้เยอะมากแบบว่า จะจำเรื่องพวกนั้นได้ดีจำแม่น
เป็นคนจำแม่น
ใช่ ไม่ลืมด้วยนะจำไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืม จำไม่ลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอามาจำหมด
บอก บอกให้ลืมแม่งก็ไม่ลืม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าจะประมาณคนที่มีความจำดี
แล้วก็ add ไลน์คุณหมอไว้แล้ววันนี้เราจะคุยกับหมอวินนะคะ ก็จะวิดีโอคอลไปเลย คุณหมอพร้อมแล้ว
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะครับที่เด่นเด่นเลยเนี่ยคือเราจะตรวจจากยีนนะครับในแต่ละเรื่องนะโอเคยีนที่เกี่ยวกับพวกสารเคมีในสมองเนี่ยจะมีด้วยกันประมาณ4เรื่องนะครับจะมีเรื่องของสมาธินะเรื่องของทักษะการทำงานหลายอย่าง
ค่ะ
เรื่องความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เรื่องความจำเพื่อใช้งาน
ค่ะ
นะครับในส่วนนี้ของน้องไทก้าที่เด่นๆเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของทักษะการทำงานหลายอย่างนะครับแล้วก็ความจำเพื่อใช้งานแล้วก็เรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับนะแต่ตัวที่เด่นที่สุดเลยในหมวดนี้นะครับก็คือเรื่องของทักษะการทำงานหลายอย่างนะครับเขาเรียกว่ามีความ
อืม ค่ะ
flexible สูงมีความ flexible ของสมองสูงนะครับ
แบบแยกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ แบ่ง
ใช่คือแยกคือจะมีความสนใจหลายอย่างหยิบจับอะไรหลายอย่างนะครับมีมาเพิ่มเติมอีกอันนึงก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับเรื่องของดนตรีนะภาษาการอ่านและการพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
คนที่ขึ้นเรื่องภาษากับการอ่านและการพูดส่วนใหญ่จะค่อนข้างพูดเก่งนะครับนะช่างพูดอะไรอย่างเงี้ย
ช่างพูด
นะครับคุณนิวเคลียร์ก็จะมีในส่วนที่เป็น multitask อย่างที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
นะฮะร่วมกับเรื่องของดนตรีนะมีเรื่องดนตรีด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องกีฬานะครับกีฬาที่เป็น endurance
ค่ะ
นะฮะกีฬา endurance ก็คือกีฬาที่เรื่องของการวิ่งนะครับนะวิ่งหรือปั่นจักรยานหรือว่าอะไรทางไกลยาวๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
endurance คือใช้เรื่องของความอึด
อึด
นะครับความ
เนี่ยถ้ารู้แบบนี้นะครับโอ้โหไปตรวจกันมาตั้งนานแล้วเพราะว่ามีผลประโยชน์ต่ออนาคตด้วยจะได้เสริมทักษะของไทก้าหรือว่าลูกเราหลานเราที่ไปตรวจเนี่ยจะได้รู้เลยว่าเขาถนัดอะไรจะได้ส่งเสริมถูกทางไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วก็จะได้โฟกัสได้ตรงจุด
ค่ะ อืม อืมจริงจริงจริงแล้วนอกจากที่เราได้ consult คุณหมอนะคะด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยเขายังมีส่งผลมาทางแอปพลิเคชันด้วยที่แบบดูได้ง่ายมากเลยแล้วก็เก็บเอาไว้ดูแบบจนโตได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามได้นะคะที่เพจ GeneusDNA เลยนะคะเขาก็จะมีทีมแอดมินผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยให้ข้อมูลอยู่ แซ่บ